สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตะลุยหุ้นเมกาครับ วันนี้เรามาเจาะลึกตลาดหุ้นสหรัฐประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคม 2026 กันเหมือนเคย ข้อมูลทั้งหมดของเราวันนี้ก็มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อย่าง Investopedia และ CNBC ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ตลาดมีสองบุคลิกอย่างชัดเจนเลยนะคะ ด้านหนึ่งเนี่ยคือมีความผันผวนแบบสุดขั้วเลย ที่ถูกจุดขึ้นมาด้วยโพสต์เดียวบนโซเชียลมีเดีย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีการเคลื่อนไหวที่อาจจะดูเงียบๆ แต่ว่าทรงพลังมาก ซึ่งอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการเทคโนโลยีไปเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดที่ว่านี่ ต้องยกให้หุ้นกลุ่ม Defense หรือกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศใช่ไหมครับ ที่อยู่ดีๆ ก็พุ่งขึ้นมาแบบยกแผงเลย แค่คำพูดไม่กี่คำของโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำเอาตลาดสะเทือนไปทั้งกระดาน เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้น เรามาดูภาพรวมของตัวเลขกันก่อนดีกว่านะคะ จะได้เห็นภาพใหญ่ของตลาดในวันนี้กันก่อน
ได้เลยครับ เริ่มจากภาพรวมดัชนีตลาดหลักก่อนเลย วันนี้ตลาดปิดแบบผสมผสานนะครับ ดาวโจนส์นี่ปิดบวกไปสวยๆเลย 0.6%แต่ในขณะเดียวกัน S&P 500 กลับปิดทรงตัว คือแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ใช่ค่ะ แทบไม่ขยับเลย ส่วน NASDAQ Composite นี่ปิดลบไป 0.4%ซึ่งก็เป็นการหยุดสถิติที่ปรับตัวขึ้นมาติดต่อกัน 3 วันด้วย สาเหตุหลักๆ เลยก็มาจากหุ้นกลุ่ม Data Storage ที่โดนเทขายอย่างหนักเลยค่ะ วันนี้
ครับ มันสะท้อนภาพที่บอกตอนแรกหรือว่า ตลาดเลือกเล่นเป็นรายตัวรายกลุ่มจริง ๆ คือไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเราไปดูฝั่งหุ้นที่โดดเด่นหรือ Top Gainers จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก พระเอกของวันนี้ต้องยกให้ Bloom Energy หรือตัวย่อ BE ที่พุ่งแรงมหาศาลถึง 14%ในวันเดียวเลยค่ะ
14%โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวเดียวในวันเดียว มันต้องมีข่าวใหญ่อะไรสักอย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้นครับ
มีข่าวใหญ่จริง ๆ ค่ะ เพราะมีรายงานว่าบริษัทลูกของ American Electric Power ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงาน ได้ตกลงสั่งซื้อเซลล์เชื้อเพลิงชนิด Solid Oxide จาก Bloom Energy มูลค่านี่มหาศาลถึง 2.65 พันล้านดอลลาร์เลยนะคะ
เดี๋ยวครับ ขอแทรกนิดหนึ่ง เซลล์เชื้อเพลิง Solid Oxide นี่มันคืออะไรครับ ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย
อ๋อ ได้เลยค่ะ อธิบายง่าย ๆนะคะ มันคือเทคโนโลยีผลิตไฟฟ้าแบบใหม่ ที่สะอาดแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงกว่าเครื่องปั่นไฟแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันมาก คือมันเปลี่ยนเชื้อเพลิงอย่างก๊าซธรรมชาติ ให้เป็นไฟฟ้าโดยตรง โดยไม่มีการเผาไหม้ทำให้ปล่อยมลพิษน้อยมากๆ การที่ Bloom Energy ได้ดีลระดับหลายพันล้านดอลลาร์แบบนี้ มันเหมือนการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เทคโนโลยีของเขา ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยหรูในห้องแลบอีกต่อไป แต่พร้อมใช้งานจริงในสเกลใหญ่แล้ว ตลาดก็เลยตอบรับข่าวนี้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือการพิสูจน์ตัวเองของเทคโนโลยีเลย แต่ผมสงสัยนิดนึงครับว่า นี่เป็นสัญญาณของการเติบโตที่ยั่งยืน หรือเป็นแค่ดอกไม้ไฟที่เกิดจากสัญญาใหญ่ ๆ แค่สัญญาเดียว คือ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ โมเดลธุรกิจของเขาต้องพึ่งพาสัญญาใหญ่ ๆ แบบนี้ไปเรื่อย ๆ หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่นักลงทุนต้องจับตาดูต่อไปเลย คือบริษัทจะสามารถสร้างกระแสรายได้ที่สม่ำเสมอจากลูกค้ารายย่อยๆ ได้หรือไม่ หรือโมเดลธุรกิจจะยังคงพึ่งพา Big Deal เป็นหลัก ซึ่งแน่นอนว่ามีความเสี่ยงและความไม่แน่นอนสูงกว่า แต่สำหรับวันนี้ตลาดเลือกที่จะมองด้านบวกไว้ก่อนค่ะ
ครับ น่าติดตามมาก ๆ แล้วนอกจาก Bloom Energy มีหุ้นเทคโนโลยีตัวอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะ Applied Digital หรือ APLD ตัวนี้เป็นผู้ให้บริการ Data Center สำหรับธุรกิจ AI โดยเฉพาะเลย วันนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน พุ่งขึ้นไป 8.1%หลังจากประกาศผลประกอบการไตรมาสล่าสุดที่ทำให้นักวิเคราะห์อ้าปากค้างกันเลย เพราะรายได้โตขึ้นกว่า 250%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ
250%โห ตัวเลขน่าทึ่งมาก แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็น่ากังวลนิด ๆ ไหมครับ ว่าความคาดหวังของตลาดต่อบริษัทที่แค่มีคำว่า AI อยู่ในชื่อหรือธุรกิจเนี่ย มันสูงเกินจริงไปหรือเปล่า เหมือนใคร ๆ ก็อยากจะกระโดดขึ้นรถไฟขบวนนี้ แต่เราก็เคยเห็นฟองสบู่แบบนี้แตกมาแล้วในอดีต
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องประเมินให้ดีเลย คือตอนนี้เงินทุนไหลเข้าสู่ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ AI อย่างต้องใช้คำว่าบ้าคลั่ง ซึ่งมันก็สร้างการเติบโตจริง ๆ ให้กับบริษัทอย่าง ALPD แต่ในขณะเดียวกันก็ดัน valuation หรือราคาหุ้นให้สูงลิ่วไปพร้อมกัน คำถามสำคัญก็คือ บริษัทเหล่านี้จะสามารถเติบโตทันความคาดหวังของตลาดได้ในระยะยาวหรือไม่ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันต่อไปค่ะ
ครับผม แล้วนอกจากหุ้นเทคโนโลยีเฉพาะทางพวกนี้ กลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ เป็นอย่างไรบ้างครับ อย่างกลุ่มพลังงานที่เห็นว่าราคาน้ำมันปรับตัวขึ้น
กลุ่มพลังงานก็รับอานิสงส์ไปเต็มๆค่ะ ราคาน้ำมันที่สูงขึ้น หนุนให้หุ้นในกลุ่มนี้ปรับตัวขึ้นทั่วหน้าเลย อย่าง API บวกแรงถึง 8% Halliburton บวกไป 6.2%แล้วก็ Occidental Petroleum หรือ OXY ที่หลายคนคุ้นชื่อกันดี ก็บวกไป 5.5%ค่ะอ้อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือ Costco ค้าปลีกยักษ์ใหญ่ที่วันนี้บวกขึ้นมาประมาณ 5%หลังจากประกาศยอดขายเดือนธันวาคมที่เติบโตแข็งแกร่ง 8.5%เป็นสัญญาณว่าผู้บริโภคยังคงจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคักค่ะ
ครับ ในขณะที่หุ้นพลังงานและค้าปลีกได้รับข่าวดี ก็มีอีกด้านของเหรียญ โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีที่เคยเป็นดาวรุ่งอย่าง Data Storage ซึ่งวันนี้ดูเหมือนจะเจอแรงกดดันอย่างหนัก เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นครับ
กลุ่ม Data Storage วันนี้โดนเทขายยกแผงเลยค่ะ เป็นตัวการหลักที่ฉุดดัชนี NASDAQ เลย หุ้นอย่าง SanDisk Western Digital แล้วก็ Seagate ปรับตัวลงหนักกันทั่วหน้าเลยค่ะ ระหว่าง 5.5%ถึง 8%อาจจะเป็นการขายทำกำไรหลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นมาพอสมควร หรืออาจจะมีปัจจัยกังวลเรื่องอุปสงค์ในอนาคตเข้ามาค่ะ
แล้วนอกจากกลุ่มนี้มีหุ้นตัวไหนที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษไหมครับ
มี Vanda Pharmaceuticals หรือ VNDA ค่ะ หุ้นตัวนี้ดิ่งหนักกว่า 12%ตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดตลาดเลย สาเหตุก็เพราะว่า FDA หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐ ซึ่งก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับอย.บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ได้ปฏิเสธที่จะอนุมัติยาสำหรับรักษาอาการเจ็ตแลกของบริษัทนี้
โอ้โห
ถือเป็นข่าวร้ายที่ส่งผลกระทบต่ออนาคตของบริษัทโดยตรงและรุนแรงมากค่ะ
เอาล่ะครับ พอจะเห็นภาพรวมตลาดที่ค่อนข้างจะอลหม่านพอสมควร ทีนี้กลับมาที่ประเด็นที่เรารอคอยกันดีกว่าครับ การวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องราวที่ขับเคลื่อนตลาดในวันนี้ เริ่มกันที่กลุ่ม Defense เลยครับ ที่บอกว่าพุ่งขึ้นเพราะโพสต์เดียวของทรัมป์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ
ชนวนเหตุก็มาจากโพสต์เดียวบนแพลตฟอร์ม Truth Social ของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ เขาโพสต์ข้อความสั้นๆ แต่ทรงพลังมาก เขาบอกว่างบประมาณกองทัพสำหรับปี 2027 ไม่ควรอยู่ที่ 1 ล้านล้านดอลลาร์ แต่ควรจะเป็น 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ
โห นั่นคือการเสนอให้เพิ่มงบประมาณขึ้นถึง 50%เลยนะครับ เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากจริง ๆ แล้วตลาดก็ตอบรับทันทีเลยเหรอครับ
ทันทีและพร้อมเพรียงกันเลยค่ะ หุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ไม่ว่าจะเป็น Lockheed Martin Northrop Grumman และ General Dynamics ต่างก็พุ่งขึ้นราวๆ 2%ถึง 4.5%ทันทีที่ข่าวนี้ออกมา เหมือนกับว่าตลาดเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่ข้อเสนอนี้จะเกิดขึ้นจริง
แต่ผมว่าจุดนี้น่าสนใจละ น่าสับสนมากเลยนะครับ เพราะมันขัดแย้งกับสิ่งที่ทรัมป์เพิ่งจะพูดไปเมื่อวันก่อนโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับ ที่เขาโพสต์ว่าจะไม่อนุญาตให้บริษัทกลุ่ม Defense จ่ายเงินปันผลหรือซื้อหุ้นคืน ซึ่งข่าวนั้นทำเอาหุ้นกลุ่มนี้ร่วงกันไปแล้วรอบหนึ่ง ตลาดกำลังบอกอะไรเราครับ เขามองข้ามความไม่แน่นอนนี้ไป แล้วโฟกัสแค่ตัวเลขงบประมาณอย่างเดียวเลยเหรอครับ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ นี่คือหัวใจของเรื่องเลย สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นจิตวิทยาของตลาดในตอนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คือตลาดให้น้ำหนักกับโอกาสในการเติบโตของรายได้หรือ Top Line Growth มากกว่านโยบายการเงินของบริษัท การเพิ่มงบประมาณ 50%หมายถึงเค้กก้อนใหญ่ขึ้น มหาศาลสำหรับทุกบริษัทในอุตสาหกรรมนี้ ซึ่งเป็นปัจจัยบวกที่จับต้องได้ และคำนวณได้ง่ายกว่าค่ะ
หมายความว่าตลาดมองว่าถึงแม้จะไม่ได้เงินปันผล หรือหุ้นซื้อคืน แต่ถ้าบริษัทได้สัญญามูลค่ามหาศาลเพิ่มขึ้นมาทดแทน มันก็คุ้มค่ากว่าว่างั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ ตลาดกำลังเดิมพันว่าผลประโยชน์จากงบประมาณที่เพิ่มขึ้นนั้น มีน้ำหนักมากกว่าผลเสียจากนโยบายห้ามจ่ายปันผล มันแสดงให้เห็นว่าตลาดอ่อนไหวต่อปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อรายรับโดยตรงอย่างมาก และในขณะเดียวกันก็อาจจะมองว่านโยบายเรื่องเงินปันผลเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต แต่โอกาสที่จะได้งบประมาณก้อนโตแบบนี้ได้ไม่มีมาบ่อยๆ นี่คือการเก็งกำไรบนความไม่แน่นอนทางการเมืองอย่างแท้จริงเลยค่ะ
มาดูการเคลื่อนไหวที่สำคัญในโลกเทคโนโลยีกันบ้าง หุ้นยักษ์ใหญ่อย่าง Alphabet หรือ GOGL วันนี้ทุบสถิติ all time high ได้สำเร็จ แถมยังมีข่าวใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ หุ้น GOGL ปิดบวกไป 1.1%ทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาล แต่ข่าวที่ใหญ่กว่านั้นคือ ตอนนี้มูลค่าตลาดของ Alphabet ได้แซงหน้า Apple ขึ้นไปเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับ 2 ของสหรัฐเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นรองเพียงแค่ Nvidia เท่านั้น โดยมูลค่าตลาดกำลังจะแตะ 4 ล้านล้านดอลลาร์แล้วค่ะ
พอพูดถึง Alphabet แซง Apple แล้วทำให้นึกถึงเมื่อ 10 ปีก่อนเลยนะครับ ที่ทุกคนพูดกันว่า Google คือบริษัทโฆษณา ส่วน Apple คือบริษัทฮาร์ดแวร์ที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่วันนี้กลายเป็นว่า Google กำลังจะเป็นผู้เล่นหลักด้านฮาร์ดแวร์อย่างชิป ขณะที่ Apple ก็พยายามสร้างรายได้จากบริการ มันการเป็นสลับขั้วที่น่าทึ่งมาก อะไรคือปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้ Alphabet ร้อนแรงและแข็งแกร่งขนาดนี้ครับ
ใจหลักๆ 2 อย่างที่ทำงานร่วมกันค่ะ อย่างแรกเลยคือโมเมนตัมจากฝั่งซอฟต์แวร์ นั่นก็คือโมเดล AI ตัวล่าสุด Gemini 3 ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้รับการตอบรับที่ดีมากจากทางนักลงทุนและผู้บริหารในซิลิคอนแวลลีย์พวกเขาประทับใจในความสามารถรอบด้านของมัน และมองว่านี่คือคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับโมเดลของ OpenAI จริง ๆ ค่ะ
นั่นคือฝั่งซอฟต์แวร์ แล้วปัจจัยที่ 2 ที่บอกว่าอาจจะสำคัญยิ่งกว่าในระยะยาวล่ะครับ คืออะไร
ปัจจัยที่ 2 คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง AI ค่ะ นั่นคือฮาร์ดแวร์ Google สามารถผลิตชิปประมวลผลที่ออกแบบเองได้ทั้งหมด นั่นก็คือ Tensor Processing Units หรือ TPUs ซึ่งมันก็คือสมองกลที่สร้างขึ้นมาเพื่อการ train และรันโมเดล AI ของตัวเองโดยเฉพาะ การที่พวกเขามีชิปเป็นของตัวเอง ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาแข่งขายชิปกับ NVIDIA ตรงๆนะคะ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยีค่ะ
ประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยี ขยายความหน่อยครับ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำคัญมากค่ะ มันหมายความว่าอนาคตของ AI ที่ Google วาดฝันไว้ จะไม่ถูกจำกัดด้วยคอขวดของซัพพลายเออร์อย่าง NVIDIA อีกต่อไป พวกเขาไม่ต้องไปต่อคิวรอซื้อชิป ไม่ต้องกังวลเมื่อชิปจะขาดตลาด และที่สำคัญที่สุดคือ เขาสามารถออกแบบชิปให้ทำงานคู่กับโมเดล AI ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด มีประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือสิ่งที่คู่แข่งที่ต้องซื้อชิปจากคนอื่นทำไม่ได้ และอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สมดุลพลังในโลก AI เปลี่ยนไปเลยในระยะยาว มันคือการควบคุมทั้ง Ecosystem ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ไปจนถึงซอฟต์แวร์ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลังมากค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ การมีทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ที่แข็งแกร่งเป็นของตัวเองแบบครบวงจร มันคือความได้เปรียบที่คู่แข่งตามได้ยากจริง ๆ ทีนี้มาดูกันที่ภาพรวมเศรษฐกิจที่ต้องจับตากันบ้าง มีตัวเลขอะไรสำคัญที่กำลังจะออกมาครับ
มีตัวเลขที่นักลงทุนทั่วโลกรอคอยเลยค่ะ นั่นก็คือรายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือ Non-Farm Payrolls ของเดือนธันวาคม ซึ่งจะมีการประกาศในวันศุกร์นี้ หรือก็คือพรุ่งนี้นี่เองค่ะ
ทำไมตัวเลขนี้ถึงสำคัญขนาดที่ทุกคนต้องจับตามองครับ
เพราะมันเป็นเหมือนเครื่องวัดชีพจรของเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยค่ะ มันบอกเราว่าเศรษฐกิจกำลังร้อนแรงหรือกำลังชะลอตัว ซึ่งข้อมูลนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็ใช้เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ย ถ้าการจ้างงานแข็งแกร่งเกินไป เฟดก็อาจจะกังวลเรื่องเงินเฟ้อและไม่รีบลดดอกเบี้ย แต่ถ้าอ่อนแอเกินไปก็อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ค่ะ
แล้วตลาดคาดการณ์ตัวเลขนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
จากการสำรวจของดาวโจนส์นักเศรษฐศาสตร์คาดว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรจะเพิ่มขึ้นประมาณ 73,000 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็อัตราการว่างงานจะลดลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ 4.5%
ซึ่งตัวเลขระดับนี้ถ้าออกมาตามคาดจะมีความหมายว่าอย่างไรต่อเศรษฐกิจครับ
หากตัวเลขออกมาใกล้เคียงกับที่คาดการไว้ ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานของสหรัฐกำลังอยู่ในภาวะทรงตัว หรือที่นักเศรษฐศาสตร์ชอบเรียกว่า Goldilocks ค่ะ คือไม่ร้อนแรงจนเกินไปจนน่ากังวลเรื่องเงินเฟ้อ แต่ก็ยังไม่ถึงกับอ่อนแอจนเข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งเป็นภาวะในอุดมคติที่เฟดน่าจะพอใจ และอาจจะเปิดทางให้มีการพิจารณาลดดอกเบี้ยได้ในอนาคตอันใกล้ค่ะ
เป็นตัวเลขที่ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว สรุปภาพรวมของวันนี้ให้ฟังสักครั้งครับ
ได้เลยค่ะ สรุปภาพรวมวันนี้ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดผสมผสานนะคะ ดาวโจนส์บวกได้แต่ NASDAQ ถูกกดดันจากหุ้นกลุ่ม Data Storage ที่โดนเทขาย แต่หัวใจสำคัญของวันนี้คือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในหุ้นรายกลุ่ม เราได้เห็นความผันผวนสุดขั้วในกลุ่ม Defense ที่ขับเคลื่อนด้วยการเมือง ในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ทรงพลังในหุ้นอย่าง Alphabet ที่ทำจุดสูงสุดใหม่ได้สำเร็จค่ะ มันคือภาพสะท้อนของตลาดที่กำลังต่อสู้กันระหว่างปัจจัยระยะสั้นที่คาดเดายาก กับปัจจัยพื้นฐานระยะยาวที่แข็งแกร่งค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ วันนี้ได้เห็นทั้งความลึกและความกว้างของตลาดจริง ๆ ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่อยู่กับเราจนจบนะครับ
และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสาร และบทวิเคราะห์เชิงลึกในตลาดหุ้นสหรัฐแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องตะลุยหุ้นเมกากันไว้นะคะ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ